อันนี้อำเภอแม่ริมครับอันนี้ของแม่ริม นะครับอำเภอแม่ริมก็เป็นผ้าต่างๆครับตอนนี้แบตจะหมดนะครับก็เลย ถ่ายไปลวกๆก่อนนะครับ อำเภอแม่ริม โอ้คนเยอะครับ สาธิตด้วย อันนี้ของเต็นท์อำเภอดอยหล่อ ดอยหล่อก็มีสินค้า เยอะเหมือนกัน อันนี้ฟักทอง ครับฟักเงินฟักทอง มีลำไยอบแห้งไส้อั่วป้าตุ๋ยด้วยครับ อันนี้ ยีส้มด้วยอันนี้ไส้อั่วป้าตุ๋ยนะครับ มีน้ำพริกหนุ่มด้วย แค่หมูนะ อันนั้นดูดิครับอันนี้นี่พนักงานอำเภอ ดอยหล่อครับ อันนี้ ลำไยอบแห้งนะครับ อันนี้มะเขือเทศ อบแห้งแช่อิ่มแช่อิ่มที่อิ่ม นี่เขาที่ไหนก็บ้านไหนก็
วังทานทอง
ฮะ
วังทานทอง
วังทานทองตำบล
ดอยหล่อ
ดอยหล่อนะครับ อันนี้ของที่ไหนเอ่ย
ไม้มะม่วงแกะไม้มะม่วงดอยหล่อ
ดอยหล่อ ตอนนี้ไม้มะม่วงไม่ค่อยมีแล้วครับเพราะว่าเอามาทำรีบด <laughs> แถวน้อยเป็นไม้ลำไยแล้วหรอ เนี่ย อันนี้ของที่ไหนก็
ของอะไรปากทางเจริญดอยหล่อ
ปากทางเจริญตำบลดอยหล่อ อ๋อ ของป้าตุ๋ยนี่ตำบลอย่างเหรอ
สันติสุข
อ๋อถ้าของป้าตุ๋ยนี่ตำบลสันติสุขแค่หมูไรมัน20 บาทถุงใหญ่50 บาท
น้ำกับ10 บาทไส้อั่ว10 บาท อันนี้วันนี้มานั่งส่งลูกน้องมานะว่านั่งส่งลูกน้องมาอีสี่เหยอ่ะ
อ๋อ น้ำเปล่า อะ อ๋อนี่ครับ
ได้ถ้วยเพียบ
เดี๋ยว มีนี่ตัวอยากก็
จ้าเนี่ยป้าตุ๋ยนะกะ
ครับ นี่มีของกินด้วยนะครับมีข้าวซอย นี่ข้าวซอยนี่ข้าวกองนะครับบ้านเราข้าวซอย
ซอยข้าวกองจ้าอันนี้ข้าวกองแล้วก็ข้าวซอย
ข้าวปุ้นข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น
อีสานนี่ข้าวซอย ซอยไก่ก็มีนะครับข้าวซอยเนื้อนี่อย่างไรน้ำเงี้ยวโอ้
ขนมเส้นน้ำเงี้ยวเจ้า
ถ้วยละกี่บาทเอ่ย
เพื่อนละ20 บาทเจ้า
3 บาทเดียวมากิน
แม่กล้องอยู่ที่นะเนี่ย
นะครับ
อันนี้พิเศษ
อันนี้อย่างเอ่ยเนี่ยนี่อำเภออมก๋อย
50 บาท
ฮะอ้าว
สำหรับ <laughs> ไม่เอาเดี๋ยวหน้าต้อง
อันนี้ของอำเภออมก๋อยนะครับ อำเภออมก๋อยมีอย่างมาพ่องนี่ข้าวกล้องใช่ไหม
กองค่ะน้ำพริก
บ้านทุ่งจำเริญก่อ
อันนั้นยังเปลี่ยนใต้ค่ะอันนี้เพิ่งจะเบิก
อ่ะอันนี้ไม่ได้ของใครก็
ยังเปลี่ยนใต้
ยางเปียงใต้นะครับ อันนี้ของทุ่งจำเริญ
ค่ะ
มีช้างไถนานะครับนี่ของแต้ ถุงละ40 บาท อันนี้อย่างไร
น้ำพริกตาแดงค่ะ
ของบ้านจองเหรอ
บ้านจองค่ะ
อ๋อนี่ ทำถุงงามดี ถุงจะได้เอ่ย
แพ็คละ 100ค่ะ
เนี่ย แพ็คละ100เอ้ากินไปได้จะหมดนี่ ฮะ
<laughs> มันเก็บไว้กินได้เมินนะคะ
<laughs> น้ำพริกตาแดง เห็นพี่โพดบอกว่าอร่อยเหรอ
อร่อยค่ะ
แกไปเอาไปฝากใครก็นั่นแหละ อันนี้ของที่ไหนเอ่ย
อันนี้ของอันห้วยน้ำขาวค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะ <laughs> หัวหน้ากลุ่ม
ไม่เตือนค่ะนี่
เขาไม่ตื่นเอานะครับอันนี้เป็นเสื้อผ้าย่ามของปากกยอเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปากกยอ อันนี้ก็เหมือนกันก็
อันนั้นของบ้านหลวงค่ะ
อย่างก็ บ้านหลวงของตำบลยางเปียงนะครับอันนี้เป็นผ้าปูโต๊ะเนาะ
ยำเปียงค่ะ ค่ะ
ผ้าปูโต๊ะผ้าขาวม้าใหญ่250 บาท ผ้าปูโต๊ะลายเกล็ดเต่า นะครับ ทำไมเป็นลายอมก๋อยล่ะทำไมเป็นลายเกล็ดเต่าล่ะ <laughs> อันนี้นี่เป็นห้องเป็นลายเกล็ดเต่าแล้ว
คนอยู่มาได้นะ
<laughs> ยัง นะก็กำลังคิดผ้าคลุมไหล่นะครับ200คำขวัญนะครับคำขวัญนะครับ อำเภออมก๋อยแดนดินแดนในหุบเขาใต้ร่มเงาพระเจ้าแสนทองดอยมันจองสูงสง่าสัตว์ป่าล้วนมากมีประเพณีหลายเผ่าพันธุ์นะครับ ของอมก๋อยนะครับใครยังไม่เคยไปก็เชิญชวนนะครับ ครับในตอนนี้เราเดินย้อนกลับมาแล้วครับ อันนี้ครับ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน ครับเนี่ย รอทำรอหน่อยรอหน่อยรอหน่อย รอหน่อยรอหน่อย เร็ว รอหน่อย รอหน่อยเร็ว นั่งบ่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 นั่ง บ่นั่งนี่จะถ่ายรูปนี่ถ่ายรูปนี่เหรอ <laughs> ครับตอนนี้เกือบ4 โมงนะครับตอนนี้ก็ปิดถนนเรียบร้อยแล้วครับ บริเวณนี้ก็จะไล่รถออกแล้วนะครับนี่บริเวณร้านนะครับนี่ร้านสุดท้ายนะครับ นี่ร้านที่25ก็เป็นของ wianghaeng รถก็ยาวไปเลยนะครับ ไล่ไป ตอนนี้ก็กำลัง จัดระเบียบจราจรอยู่นะครับ สักพักก็ไม่มีแล้วไม่มีรถจอดบริเวณนี้นะครับ ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเตรียม พิธีเปิด การแสดงและจำหน่าย ผลิตภัณฑ์โอท็อปนะครับผลิตภัณฑ์ชุมชนในงานไม้ดอกไม้ประดับครั้งที่ 35 นะครับ ตรงนี้นะครับ
ปกป้องสถาบันอีกแล้ว
นี่นะ
ไอ้เล็กปกป้องสถาบันอีกแล้ว
อ๋อนี่ครับปกป้องสถาบันอีกแล้วนะครับสถาบันชาตินะครับ ผมไม่อายครับผมไม่อายครับ
มาออกร้านไหม
นะ อันนี้พัฒนาการอำเภอแม่อายครับต่อไปจะเป็นพัฒนาการอำเภอบางบัวทองแล้วครับ
บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับ
แล้วจะมอบหมายให้พี่โตรักษาการนะครับนะครับเนี่ยฮะ
รักษาการ ในตำแหน่งพระการอำเภอแม่อาย ขอบพระคุณครับ
ครับผม
บางบัวทองนะครับเน้นนะครับบางบัวทองนนทบุรีเท่านั้น
บางบัวทองโอ้โหย้ำเหลือเกินเลยแล้วย้ำเหลือเกินเลย ครับตอนนี้เราก็มาอีก ฝั่งถนนหนึ่งนะครับไม่ใช่ไอ้ถนนฝั่งถนนก็ต่อจากร้านโอท็อปนะครับก็จะเป็นพวก ขายต้นไม้ต่างๆนะครับจำหน่ายต้นไม้ต่างๆอันนี้เป็นกล้วยไม้นะครับ เป็นต้นไม้นะฮะ เยาวิล่าก็มีต้นกันยุง นะฮะเบิร์นข้าหลวง ไชเท้าสีดา เยอะไปหมดแล้วครับแล้วแถบนี้ทั้งแถบไปเลยครับ จะเป็นพวกต้นไม้ทั้งนั้นนะฮะ ไม่รู้จักชื่อก็เยอะนะครับ ต้นไม้อย่างอื่นก็มีนะฮะนอกจากกล้วยไม้นะครับ นี่ก็ ไม้ประดับทั้งหลายนะครับ อโศกระยะนะครับเนี่ย มีหลายสวนครับ เอ้า ทำไมยังไงดิ เจ๊บได้ของขวัญแล้วยังไอ้ได้ของขวัญไอ้กระเช้าแล้วยัง
ยังหัวหน้า
อ้าว ร้านนี้ก็จะเป็นพวกไม้ผลทั้งหลายแล้วก็ไม้สำหรับอะไรอย่างก็เขาเรียกอะไร ไม้ผลเนาะ ทับทิม มะยงชิดโอ้มะปราง ลูกใหญ่มากห้ามจับด้วย <laughs> นี่อะไรเอ่ยชมพู่ก็มีมังคุดก็มีนะครับ อันนี้กล้วยไม้ กล้วยไม้มีเยอะแยะโนบิเล่นะฮะนี่อันละ35 บาท นะครับก็เป็นไม้ประดับต่างๆนะครับนี่พริกนะครับ
มันทั้งหมด3 วัน
ยาวไปหมดเลยครับ ปัญหาก็คือว่าแบตเราจะหมดนะ เราคงจะ หมดเท่าไหนก็เท่านั้นนะฮะ
อย่าง
นี่การแสดงของละอ่อนน้อยนะ
จะจัดการจัดงานขึ้นรับขวัญแม่อีน้อง
นี่ซ้อม นะฮะน่ารักขนาดเลยนะครับ
อีซ้ำเลวไหลละนอกใจตัวน้องทำมา